อยากจะเช็ค90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อันนี้คุณลุง <laughs>
ไม่ได้
ลุงบอกว่ายกไม่ได้แล้ว คุณลุงที่โนสารชมว่าคุณลุงมือเก่าใช่คุณลุงมือเก่าจริงๆนะคะ เพราะว่า คุณลุงเนี่ย เวลาเราบอกปุ๊บนะ ว่า ถึงมาเทตรงนี้ก็แล้วแต่นะ คุณลุงก็จะเทให้เราลองแป๊กเลย อันนี้ถ้าบอกลาดคุณลุงก็จะลาดอันนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องลม เทไม่ได้แล้วยกไม่ได้แล้ว ลมหมด เป็นไร อ๋อลมรั่ว
ลมเบรก ล็อกแล้ว
ล็อกแล้วขับไม่ได้เหรอ
ยกรับไม่ได้แล้ว
ไม่แล้วขับไปจอดได้ไหม ไม่ได้แล้วมั้ยทำอะไรก็ไม่ได้เลยสักอย่างต้องจอดตรงนี้อย่างเดียว อ๋อลมรั่ว พอลมรั่วปุ๊บมันล็อกเลย
ไอ้เกียร์มันใส่ไม่ได้ลม
อ๋อโอ้ดีนะแกมาถึงแปลง
เกียร์ก็ใส่ไม่ได้ยกดำ
อ๋อ
ยิงลมไม่ได้
อ๋อยกลำไม่ได้ลมไม่ได้ มันดีแกมาถึงแปลงดีแกไม่เป็นกลางทาง ถ้าเป็นกลางทางไฟแดงอะยุ่งเลย ก็ขยับไปไหนไม่ได้ใช่ไหม ถ้าไฟแดงอะ
เออ
โอ้ยเอ็นดูเหรอ
มันก็ขยับไม่ได้เบรกไม่ได้
โอ้ยเอ็นดูเหรอคุณลุง อุตส่าห์จะรอชมฝีมือลุงซะหน่อย มือเก่าของเรา วันก่อนไปขับล็อกกี้ใช่ไหม แปลงนี้นะ รถเป็นวันละคันนะ3 คันนะ ไล่ข้างหน้า ดีมีร่มตรงนี้ค่ะคุณลุงอุตส่าห์จะให้พี่ๆเพื่อนๆชม คุณลุงมือเก่าซะหน่อยนะคะอันนี้คือขยับไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แล้ว ขยับไม่เปลี่ยน ต้องถามก่อนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นตรงไฟแดงก็ยุ่งเลยนะเนี่ยโชคดีมาเป็นในแปลงอันนี้เดี๋ยวน่าจะต้องตามช่างอยู่ ลุงบอกลมรั่วแต่ก็ไม่มีความรู้นะคะไม่พูดอะไรทั้งนั้นเลย แค่ฟังว่าตะกี้ฟังจากน้าคนขับมา รอดู อันนี้ตอนนี้คือ 9:30นะคะ 9:30นี่รถวิ่งมา7 คันแล้ว ก็น่า30 คันนี่รถวิ่งไม่เยอะก็น่าจะติดบ่าย บ่ายๆก็น่าจะวิ่งหมดแต่ของเรารถบรรทุกเอ้ยไม่ใช่พูดผิดอีกแล้ว รถไถของเรานี่คือน่าจะ วันนี้ไม่เสร็จก็ต่อพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าน้าคนขับเราตกลงกันไว้แล้วว่า แกเป็นคนไอ้นี่เองว่าแกจะ เป็นรายวันแล้วกันนะ แกไม่ซีเรียส แกกลัวเจ้าของรถขาดทุนกลัว บอกไม่เป็นไรตามสบายเลยนะเอา เพราะว่าถ้ารายวันก็คำนวณไปมันก็พอๆค่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ตายแล้วคุณลุงลมรั่ว นี่จริงๆตากล้อง มาอยู่ตรงนี้นั่งเอาเก้าอี้มานั่ง นั่งรอตรงนี้เพราะว่า ทำงานทำการตากล้องด้วยแล้วก็ รอลงมาพอดีเบอร์ 10จำได้ ได้ดูมือเก่า แกไล่ดินให้หน่อยเพอลมรั่วจ้ะ เช้าหูนิดนึงเลยนะคะ อุตส่าห์ตากล้องอุตส่าห์ว่าย้ายที่มานั่งตรงนี้นะเพราะว่า ไม่ต้องเช้าหูเจ้ายักษ์ มา คุณลุงเนี่ยเดี๋ยวนะจะต้องดูก่อนว่าเขาจะทำไงจะเรียกช่างหรือเปล่า ต้องเรียกแหละมั้ง นี่นะคะดินทิ้งกองกองมีเนี่ยมีเจ้านี้เจ้าหนึ่งเราจำตากล้องหมายมากเลย บอกเขากระจายกับแกไม่กระจายไม่นั่น ไม่รับฟังคำสั่ง เขาเรียกคำขอร้องสิเขาเรียกอะไรไม่ใช่คำสั่งคำบอกกล่าว ตอนนี้ก็เลยให้นักคนขับมาบอกแล้วก่อนแล้วกันให้แกจัดการเองวันนี้ไม่เสร็จก็พรุ่งนี้ต่ออีกวัน ไม่เป็นไรค่ะ ให้แกไอ้นี่ไป เขาก็มาไอ้นี่กันนะเสียงอื้อจังเลยนะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าดีกว่านะคะยักษ์ใหญ่เฉด90ตอนนี้ก็คือให้ นาเขาไอ้นี่รถกัน แป๊บหนึ่งเสียงจะดังหน่อย ใส่ลมรั่วใส่เกียร์ไม่เข้า ดังดี คือบอกเลยว่า ถ้าเกิดไปรั่วตรงติดไฟแดงนี่คือยุ่งเลย เนาะ อุตส่าห์จะรอดูคุณลุงมือเก่าของเรา อย่างว่าแหละรถมันเกิดขึ้นได้แหละ อะไรก็พูดยากนะ เหมือนรถไถเจ้ายักษ์เราเหมือนกันแหละปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเกิดปัญหาขึ้นมา มันไม่ได้ร้องบอกเราสักคำก่อนด้วยนะเจ้ายักษ์อะ ไม่มีเลยที่จะบอก จะเจ็บแล้วนะ <laughs> กับเจ้ายักษ์ นะคะ ตากล้องก็ย้ายสัมภาระเลยเนี่ย เก้าอี้ตัวน้อย หาที่ดีๆค่ะเหมาะๆมานั่งโดนแดดเนี่ย รอดู ว่า จะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าดีกว่านะคะยักษ์ใหญ่ T-S 90ตอนนี้คือนานาเขากำลัง ช่วยๆนี่กันอยู่ ฟังไม่ค่อยได้ยินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้ามีคลิป เราดูก่อนเดี๋ยวว่ายังไงเขาจัดการยังไงต่อ เราดูกันนะคะ ตอนนี้คือ ให้พวกนานาเขาดูลุงๆเขาดูก่อนพิจารณา